สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีพฤษภ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้ว่าด้วยผลของดาวเสาร์ที่ย้ายราศีออกจากภพกัมมะเข้าไปสู่ภพลาภะของคุณตั้งแต่เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมนะคะ แน่นอนว่าจะส่งผลดีในเรื่องของหน้าที่การงาน ในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สิน ในเรื่องของความสำเร็จที่มันจะมีเข้ามานะคะ เรื่องของการงานก็มีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้า มีเกณฑ์ที่จะโดดเด่นมากขึ้น มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไร มีโอกาสเพิ่มพูนทรัพย์สิน เพิ่มพูนฐานะของตัวเองให้ดีขึ้นได้นะคะ เรื่องของการงานเองก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งมากขึ้นด้วย เรื่องของการงานถ้าก่อนหน้านี้คุณมีการงานอะไรที่ผลักดันอยู่ หลังจากนี้ก็จะดีขึ้นเป็นลำดับดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีโอกาสทางการงานเข้ามามากขึ้น มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรมากขึ้น การงานที่ผลักดันก็มีโอกาสประสบผลสำเร็จก้าวหน้าอย่างที่ใจต้องการนะคะ ซึ่งดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนสุภะของคุณนะคะ สุภะหมายถึงโชคลาภความสำเร็จ หมายถึงความเจริญความดีงาม ดังนั้นการที่เขาโคจรเข้ามาอยู่ในภพลาภะ มันก็จะทำให้เป้าหมายของคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็จะทำให้มีคนส่งเสริม มีคนสนับสนุน มีคนให้โอกาสในเรื่องของการงานด้วย เพียงแต่ในเรื่องของการงานเนี่ย มันจะเป็นลักษณะทุกขลาภอยู่บ้างนะคะ คุณจะมีโอกาสก้าวหน้า มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสที่การงานเนี่ยจะตอบโจทย์มากขึ้น แต่มันก็จะมาพร้อมกับหน้าที่ความรับผิดชอบ มาพร้อมกับภาระต่างๆที่มันจะมีเข้ามามากขึ้นด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นช่วงที่เหนื่อยแต่ประสบผลสำเร็จดีอย่างที่ต้องการนะคะ เพียงแต่ต้องออกแรงหน่อย ต้องลงทุนในเรื่องของแรงของตัวเอง ในเรื่องของการเงิน หรือในเรื่องของความรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆ ลงทุนในเรื่องของไอเดียแล้วก็เวลามากขึ้นด้วยนะคะ และดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวของทรัพย์สิน เป็นดาวของอสังหาด้วยนะคะ ในเมื่อเขาโคจรเข้ามาอยู่ในภพลาภะ ก็จะทำให้คุณมีโชค ในเรื่องของทรัพย์สิน ในเรื่องของบ้านที่ดินอสังหาเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ก็ทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินเพิ่มเติมมากขึ้น บ้านที่ดินหรือเป็นทรัพย์สินอย่างอื่น เป็นรถยนต์ก็ได้นะคะ ที่คุณมองหาอยู่หมายตาไว้ หลังจากที่ดาวเสาร์โคจรเข้ามาอยู่ในภพลาภะเนี่ย ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เข้ามาอยู่ในมือ มีโอกาสที่จะได้สิ่งของที่ถูกใจเข้ามาอยู่ในครอบครองนะคะ เพียงแต่ลักษณะมันอาจจะมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น อาจจะเป็นเรื่องของการผ่อนจ่ายผ่อนชำระ เป็นเรื่องของภาระหนี้สินที่มันมาพร้อมกับทรัพย์สินเหล่านี้ด้วยนะคะ และถ้าบางท่านก่อนหน้านี้มีหนี้สินอะไรอยู่นะคะ จะเป็นเรื่องของหนี้สินที่มันเป็นบัตรเครดิตก็ได้ หนี้สินผูกพันระยะยาว เป็นเรื่องของหนี้สินที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินก็ได้นะคะ หลังจากที่ดาวเสาร์เขาย้ายเข้าไปอยู่ในภพลาภะเนี่ยก็สามารถที่จะจัดการได้นะคะเป็นช่วงที่สามารถที่จะปลดเปลื้องภาระหนี้สินต่างๆได้แต่มันก็จะมีเกณฑ์ของการที่จะต้องแลกมาด้วยทรัพย์สินสิ่งของของรักของหวงของคุณเป็นเรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยนแล้วสร้างเงินสร้างกำไรเข้ามาแบบนั้นนะคะ หรือบางครั้งในเรื่องของทรัพย์สินก็จะมีโอกาสได้ลาภเป็นทรัพย์มือสองหรือเป็นเรื่องของทรัพย์สินที่มันมีตำหนิเข้ามาเอามาแล้วจะต้องมาปรับปรุงซ่อมแซมมาซ่อมบำรุงเพิ่มเติมก็มีโอกาสที่จะได้ลาภประเภทนั้นเข้ามาอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าโชคลาภในเชิงของดาวเสาร์เนี่ยก็จะมีโชคจากเรื่องของของเก่าของโบราณมีโชคจากของมือสองด้วยนะคะเรื่องของประเพณีวัฒนธรรม เรื่องของศาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็มีโอกาสที่จะมาสร้างเงินสร้างกำไรสร้างโชคลาภที่ดีให้กับคุณได้นะคะถ้าคุณไม่ได้อยู่ในแวดวงการงานประเภทนี้โดยตรงก็สามารถที่จะเอามาเป็นกิมมิคสร้างเงินสร้างกำไรต่อยอดในเรื่องของการงานทำให้มีคนสนใจงานของคุณที่ทำอยู่ณปัจจุบันตอนนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีโชคในเรื่องของการเดินทางไกลด้วยนะคะหรือมีโชคมาจากทางไกลนะคะแบบนั้น เป็นเรื่องของการงานที่อาจจะต้องมีการเดินทางไกลมากขึ้นหรือได้ติดต่อกับคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาเพิ่มมากขึ้นก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เช่นกันนะคะ รวมถึงมีโอกาสดีๆมีโชคลาภทรัพย์สินจากเรื่องของผู้ใหญ่เรื่องของเจ้านายเรื่องของญาติผู้ใหญ่คนที่นับถือคนที่สนิทสนมคุ้นเคยกันช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เป็นข้อเสนอที่ดีในเรื่องของการงานเข้ามา หรือเป็นเรื่องของโอกาสในการรับทรัพย์ทำกำไรที่จะมีเข้ามามากขึ้นจากทางผู้ใหญ่ได้รับการสนับสนุนได้รับการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่จากคนที่นับถือคุ้นเคยกันก็ได้เช่นกันนะคะ นอกจากนี้ถ้าก่อนหน้านี้คุณมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอยู่หลังจากที่ดาวเสาร์เข้าโคจรเข้ามาอยู่ในภพลาภะเนี่ยอาการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆหรือเป็นเรื่องของการที่จะเจ็บง่ายป่วยง่าย ก็จะดีขึ้นนะคะสุขภาพก็จะดีขึ้นเรื่อยๆด้วยเรื่องของอาการเจ็บไข้ได้ป่วยอาการเจ็บป่วยเรื้อรังหรือถ้าเป็นโรคประจำตัวอะไรอยู่ช่วงนี้จะเจอการรักษาที่มันได้ผลที่มันตอบโจทย์ทำให้สุขภาพร่างกายเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งในเรื่องของสุขภาพเนี่ยไม่เฉพาะของตัวคุณเองนะคะของญาติผู้ใหญ่ใกล้ชิดเองก็เช่นเดียวกันก็มีโอกาสที่จะสุขภาพร่างกายดีขึ้นเรื่อยๆด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้รวมถึงคนในครอบครัวคนที่อยู่ในความดูแลลูกหลานบริวารของคุณด้วยที่จะมีสุขภาพดีขึ้นแล้วก็มาช่วยตอบสนองช่วยส่งเสริมในเรื่องของการงานของคุณด้วยนะคะ แต่ในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของโชคลาภต่างๆในเรื่องของการหารายได้ที่มันจะเข้ามาเนี่ยก็ต้องทำใจร่มๆสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวสมถะแล้วก็เป็นดาวโทษทุกข์ด้วย การที่เขาโคจรเข้ามาอยู่ในภพลาภะเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินต่างๆก็ต้องเน้นเป็นประเภทสะสมทรัพย์หน่อยนะคะมันจะเรื่อยๆมาเรียงๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการที่คุณจะต้องดูแลให้มันมีความมั่นคงเพิ่มเติมมากขึ้น เรื่องของการงานต่างๆเนี่ยก็จะต้องใส่ใจเพิ่มมากขึ้นสักนิดหนึ่งในเรื่องของการเงินการลงทุนต่างๆที่จะมีเข้ามาดูแลในเรื่องของความมั่นคงเป็นหลักก่อนนะคะอะไรที่มันทำได้ทำได้จริงตอบโจทย์ณปัจจุบัน รีบทำก่อน อะไรที่มันดูแล้วมีความเสี่ยงสูงดูแล้วสุ่มเสี่ยงจนเกินไปดูแล้วไม่น่าไว้ใจช่วงนี้ก็หลีกเลี่ยงไปก่อนจะดีกว่านะคะป้องกันความผิดพลาดที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะว่าถ้ามีเรื่องอะไรที่มันผิดคาดมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับการเงินหรือทรัพย์สินเข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คุณมีความกลุ้มใจมีความอึดอัดในเรื่องของการดูแลบริหารงานบริหารการเงินบริหารทรัพย์สินของตัวเองหรือของครอบครัวณช่วงนี้ได้เหมือนกันนะคะ นอกจากนี้ก็ดูแลในเรื่องของงานเอกสารที่มันเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินซะหน่อยนะคะดูแลให้มันถูกต้องระวังจะมีปัญหาในเรื่องของเอกสารต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทองเกี่ยวข้องกับงบประมาณต่างๆด้วยเพราะว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาในเรื่องนี้ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะหลุดในเรื่องของงานเอกสารได้นะคะแล้วอาจจะทำให้คุณเสียทรัพย์สินหรือต้องไปแก้ไขหรือจะต้องไปดูแลไปทำงานซ้ำอีกรอบหนึ่งหรือเสียเวลาทำงานแล้วต้องไปดูแลในเรื่องนี้แทนก็ได้เช่นกันนะคะ นอกจากนี้ถ้าท่านใดที่มีเรื่องจะต้องดูแลปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมอสังหาหรือทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับอสังหาอยู่ช่วงนี้นะคะก็ดูแลใส่ใจสักนิดหนึ่งในเรื่องของบริวารในเรื่องของการงานในเรื่องของการปรับปรุงซ่อมแซมต่างๆดูแลเรื่องของการงานอย่างใกล้ชิดให้มันเป็นตามกำหนดหรือว่าให้มันได้ตามเกณฑ์ที่คุณต้องการด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดในขั้นตอนของการดำเนินงานหรือในขั้นตอนของลูกน้องลูกหลานบริวารที่อาจจะทำให้การงานเนี่ยมันล่าช้ากว่ากำหนดแล้วทำให้เงินมันเข้าช้ากว่ากำหนดก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการงานที่จะต้องไปซ่อมบำรุงหรืออาจจะเป็นเรื่องของการงานที่ผิดแบบผิดสเปคแล้วต้องไปทำใหม่ซ้ำอีกรอบหนึ่ง หรือแม้แต่เรื่องของการที่จะมีทีมงานที่คุณจ้างมาทำงานให้ ทำผิดแบบเทงานทิ้งงานทำผิดสเปค หรือว่าทำแล้วงบประมาณเกินบัญชี ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ การที่ดาวเสาร์โคจรเข้ามาอยู่ในภพลาภะเนี่ยเขามาให้โชคให้ลาภคุณนะคะทำให้คุณมีเกณฑ์ที่ดีขึ้นทั้งในแง่ของการงานการเงิน การมีคนสนับสนุนช่วยเหลือ แล้วก็ในแง่ของโชคลาภทรัพย์สิน รวมถึงในแง่ของสุขภาพด้วย แต่มันก็จะมีลักษณะเป็นทุกขลาภไกลๆด้วยนะคะ ดังนั้นก็ยังประมาทไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน ทรัพย์สิน ยังคงจะต้องให้การดูแลใส่ใจ ระมัดระวัง รอบคอบ รัดกุม ทำงานด้วยความไม่ประมาทกันต่อไป อีกสักพักใหญ่ๆเลยนะคะ
ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ID ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ @992UTKCY หรือจะสแกน QR Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ